โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเดิมวันนี้กันด้วยในวันนี้อยู่ผม บี เอ็ม ในการ Rock Gamer ที วี นะครับ อ่า ก็คลิปนี้เราก็จะมาเล่น Pokemon Silver Version นะครับอ่าถามว่าผมโหลดมาจากไหนก็ไม่รู้ มันให้ผมเพียงก็ได้เลยไม่ต้องกดเลย อ่ะมาเล่นกันเลย New Game จุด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  สี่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 รอหน่อย
ก็เป็นแซ่แซ่ไม่ใช่เหรอ
โอ้โห ก็ใช่ไง อ่าสิบโมงแล้ว โอเคก็ เรานี่ก็ได้รับบทเป็นตัวนี้ครับ
นักบวช ที่เมื่อกี้ที่อยู่ว่านักบวชอะ
อืมอ่ะชื่อว่า บี เอ็ม ครับ เหมือนเดิมผมตั้งชื่อว่า บี เอ็ม หมด speed ปะเนี่ย โอ้โหไม่ได้ speed อีกฟังปวดหัวคุย ผมเลือกหนังไฟครับ โอเค อะไรเนี่ย อ่าเราได้ กระเป๋าใช่ไหมโอเคแล้วก็ อ่าโทรศัพท์ อ่าโอเคโทรศัพท์จริงๆอ่าแล้วนี่ก็ โอเค แฮก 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 ยา วีโอวาย ผมเลือกหนังไฟครับ โอเค อะไรเนี่ย อ่าเราได้ กระเป๋าใช่ไหมโอเคแล้วก็ อ่าโทรศัพท์ อ่าโอเคโทรศัพท์จริงๆอ่าแล้วนี่ก็ โอเค แฮก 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 ยา วีโอวาย
พี่ไม่พูดอะไรอ่ะ
หืม อ๋อพี่ยังไม่พูดนี่หว่าโอ้ย ต้องไปไหนต่อวะ
ไม่รู้
เดี๋ยวนะ
ไม่เคยเล่น
อืมดับไฟโอเค Pokemon ซิลเวอร์โอเค อ๋อมันมีธาตุใหม่แล้ว ชิป แท็กโอเค ลุยเลย ลุยนี่ โอเคครับเก่าสำหรับที่นี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับ อ่าสำหรับใครที่ยังไม่ให้ผมโปรโมท channel ให้อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่าง description ด้วยนะฮะ หรือว่าใต้คำอธิบายนะฮะ ผมพูดผิดนะ บ๊ายบายครับ กดไลค์ด้วย บ๊ายบาย